สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการปฐมพยาบาล ปฏิบัติการฟื้นคืนชีพ หรือการทำ CPR ขั้นตอนที่ 1 ให้เราเรียกผู้ป่วยโดยใช้มือตบบริเวณไหล่ของผู้ป่วยพร้อมเรียกชื่อ คุณ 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 ขั้นตอนที่ 2 ให้เราโทรขอความช่วยเหลือจากสายด่วน 1669 โดยให้ข้อมูลว่าใครเป็นอะไรที่ไหนและให้การช่วยเหลืออะไรแล้วบ้าง ขั้นตอนที่ 3 ให้เราเปิดช่องลมของผู้ป่วย โดยการใช้มือข้างหนึ่งจับหน้าผาก และใช้มืออีกข้างดันคางของผู้ป่วย เพื่อให้มีช่องทางในการหายใจ ขั้นตอนที่ 4 ให้เราทำการปั๊มหัวใจของผู้ป่วย โดยการนั่งคุกเข่าบริเวณข้างๆของผู้ป่วย ใช้มือประสานกัน ใช้สันมือกดบริเวณกึ่งกลางของหน้าอก กดให้ลึกประมาณ 5-6 เซนติเมตร จำนวน 30 ครั้ง 1 และ 2 และ 3 และ 4 และ 5 และ 6 และ 7 และ 8 และ 9 และ 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 ขั้นตอนที่ 5 ให้เราทำการผายปอดของผู้ป่วย โดยการใช้มือข้างหนึ่งดันคางของผู้ป่วย และใช้มืออีกข้างบีบจมูกของผู้ป่วย แล้วประกบปากของผู้ป่วย เป่าลมเข้าเป็นเวลา 1 วินาทีจำนวน 2 ครั้ง และให้สังเกตว่าบริเวณหน้าอกของผู้ป่วยมีการพองขึ้นหรือไม่ ขั้นตอนที่ 6 ให้เจ้าหน้าที่นำตัวผู้ป่วยส่งโรงพยาบาล สำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ